สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ EYEYA Channel ก็พบกับป๊อปไอเจ้าเก่าเวลาเดิมเลยนะคะ เวลาเดิมเลยเดี๋ยวทุกคนบอกว่ามึงไม่เคยมาตรงเวลาเลยค่ะอย่างเงี้ยวันนี้นะคะป๊อปไอก็จะมา reaction เพลงที่ทุกคนขอมากันอีกแล้วนะคะเพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงที่ออกมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ชื่อเพลงว่า น้องเทสเมาเจ้าเทสดีนะคะ ของกวางดวงหฤทัย featuring กับน้อง STS73 นะคะ คือช่วงเนี้ยแฟนคลับน้อง STS73 แบบทักมาคอมเมนต์มาแล้วก็แบบ direct มาส่วนตัวแบบถล่มทลายเยอะมากนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่าช่วย react ให้น้องหน่อยเยอะๆ ตอนนี้น้องกำลังปังมากเลยนะที่ลาว เราก็จะพลาดไม่ได้กับคำขอของแฟนคลับที่ขอมานะคะไปเดี๋ยวเราไป react กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ก่อนที่จะไป react กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป๊อปอายด้วยนะไปเราไปดูกันเลย
夜の街眉意識がれろランボーどこから来たなよみすぼらしいねねえ星にほいで。
มาเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะคะทุกคน 1 2 3
อยู่แบบสาวโสดเปิดโหมดบ่เอาไผอย่ามาตัวมีใจอย่ามาไว้คือลิง
หนูว่าเดาไว้แต่แรกแล้วว่ามันต้องเกี่ยวกับแบบ แอลกอฮอล์
ในคืนที่เหงาใจถึกไม่เลยเข้าสิงได้แต่นั่งยิ้มให้กับความเจ็บช้ำมีคนเข้ามาตัวใจมีไผเข้ามาตัวใจที่กำลังห้องไห้
ทำไมคุ้นๆน่ะเหมือนหนูเคยฟังผ่านแอปต่อๆมาก่อน
เป็นอ้ายได้บ่ที่อยู่ข้างๆนั่งฟังเธอเล่าเบิดซุอย่างโอ้โอ้โอ้
อันนี้คือเสียงน้อง STS72 เหรอเอ้ย 73เหรอ
โอ้โอ้โอ้ย
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำยังบ่อยากมีไผเพิ่งอกหักจากคนใจดำ
อ๋อ เคยฟังละแต่ฟังแค่ท่อนฮุก เพิ่งอกหักจากคนใจดำ
อ้ายก็คนแสนดีถึงสาวตัวมาวังหันลองมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
อายมันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับ
คือ MV ดีมากอะทุกคน
ลองเบิ่งบ่สาวที่ติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังแซ่บได้ถ้าสองเฮามีใจอิหยังก็เป็นไปได้เลยเดินเดินนาง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคน เหมือนมีอะไรแปลกตาเหมือนมีอะไรแปลกตาเลย
เดินเดินนางเดินเดินนางเดิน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 นางเดินเดินนาง
เฮ้ย
ATSC
ทุกคน ไม่เคยเห็นน้อง
เจ้านั้นงามกว่าไผตัวอ้ายเองบ่เคยดูถูกหุ่นเจ้าดีสดใสเจ้าเป็นตาฮักและน่าจูบจะบอกบ่เคยผ่านมือซ้ายตัวอ้ายคนนี้มันเบิ่งบ่ออกตัวเจ้านั้นงามเหลือหลายเป็นหยังเขาคือคิดเข้ามาหลอก
ไม่เคยเห็นน้องลุคนี้ น้องดูดีมากทุกคน
โอ้ละน้อบ่ได้ว่าหมอมาตัวต้ม
คือแบบ
หลงคาลมมาหลอกมาลวงให้หลงเสือและเจ้างามเหลืออ้ายจังเว้าจากใจ
ดูแบบ เขาเรียกว่านะ ดูแบบดูโตอะ
ลูกสะใภ้ของอีแม่อ้าย
ดูโตแบบเท่ๆอะทุกคน
ละนอ
ลุคเดิมน้องอะคือน่ารักอยู่แล้วนะ พอแบบมาเห็นลุคนี้คือแบบหืม กวางก็คือสวย
เข้ามาตัวใจ
น้องก็คือแบบหล่อเลยอะ
ใจที่กำลังฮ้องไห้
เป็นอ้ายได้บ่ที่อยู่ข้างๆนั่งฟังเจ้าเล่าเบิดซุอย่างโอ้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 ย
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำ ยังบ่อยากมีไผ
เพิ่งอกหักจากคนใจดำ
อ้ายก็คน
ชอบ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 
สาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
อายมันเทสดีน้องนี่ก็เทสเมายันบ่สมกับเจ้า
ลองเบิ่งบ่สาวสิติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังเสพ
คือแบบ ดีมากอะทุกคน
สองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้
แต่พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะอารมณ์จะขาดตอนเนาะ
เดินเดินถ้าสองเฮามีใจสิฮักกันไปบ่ยากเลยเด้อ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 
เป็นการแบบ เป็นการ mix กันที่ดีมากระหว่างไทยลาวนะคะทุกคน ตอนจบน่ารักอะ
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำ ยังบ่อยากมีไผ
เพิ่งอกหักจากคนใจดำ
อ้ายก็คนแสนดีที่สาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
อายมันเทสดีน้องนี่ก็เทสเมายันบ่สมกับเจ้า
น่ารักน่ารักน่ารัก
สิติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังเสพได้ถ้าสองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้เลยเดิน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 ถ้าสองเฮามีใจสิฮักกันไปบ่ยากเลยเด้อเด้อเด้อ
ค่ะ แล้วก็ได้ฟังกันจบไปแล้วนะคะพูดถึงเนื้อหาของเพลงเนี่ย ก็คือชายหญิงทั้งสองคนเนี่ย เคยมีประสบการณ์ไม่ดีจากความรักมาก่อน แต่ว่าเขาก็ไม่คิดจะปิดปั้น <laughs> ไม่คิดจะปิดกั้นตัวเองนะคะ เขาก็ยังพร้อมที่จะพบเจอความรักใหม่ ๆ ได้เสมอ ในใจความสำคัญของเพลงนี้เลยเนี่ย ก็คือแบบว่าถ้าเรารักกันเนี่ยอะไรก็เป็นไปได้นะคะทุกคน แล้วเนื้อหาเพลงก็คือเป็นการหยอกล้อกันระหว่างชายหญิงอะมันน่ารักมากอะแล้วพูดถึงproduction การทำเนี่ยก็คือดีโทนเนี่ยเขาก็จะคุมโทนไปทางสีแดงนะคะทุกคน
Wow.
สีแดงนี่มัน อันนี้ป๊อปอายตีความว่าแบบเป็นสีแดงแห่งความรักนี้หรือเปล่าความร้อนแรงอะไรอย่างเงี้ย ก็เดาไปเรื่อยนะคะทุกคน <laughs> แต่คือดีอะแล้วคือแบบป๊อปอายตอนแรกป๊อปอายจำน้องแทบไม่ได้ทุกคนคือแบบดีมากอะปกติเรา reaction เพลงของน้องใช่ไหมเราจะเห็นน้องเขาอะก็คือการสไตล์แต่งตัวของน้องเขาก็คือเป็นเอกลักษณ์แหละแต่ว่าคือก็จะดูเด็กตามวัยอะแต่มาพอดูอันเนี้ยคือเขาดูโตอะป๊อปอายยังรู้สึกแบบเฮ้ยเหมือนรุ่นเดียวกันเลยคือแบบน่ารักมากแหมน่าหยิกน่าหยิกมากเลยก็โดยรวมคือชอบนะคะแล้วพี่กวางก็คือสวยมากสองคนเนี้ยมารวมกันอะไทยลาว ดีมากค่ะทุกคน แล้วก็เป็นกระแสช่วงหนึ่งด้วยนะที่แอปพลิเคชัน TikTok อะ เพราะว่าป๊อปอายก็ได้ฟังท่อนฮุกมาแล้วในตอแต่ว่าไม่ได้ฟังฉบับเต็มนะคะทุกคนก็คือแบบชอบมาก ก็อย่าลืมไปติดตามเพลงนี้กันด้วยนะคะ วันนี้ป๊อปอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ป๊อปอายด้วยนะ วันนี้ป๊อปอายขอตัวลาไปก่อนนะคะ
อายก็คนแสนดีถึงสาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
บ๊ายบาย
อายมันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับเจ้า
ลองเบิ่งบ่สาวที่ติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังแซ่บได้ถ้าสองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้เลยเด้อเดินนางเดินเดิน